น่ารักเลยนะพูดอย่างนี้ให้พี่ได้ยังไงนะไม่ได้นะ น้อยแต่หอมขึ้นคุณเรื่องสีเศร้าร้อย แมว เอาช่วงนี้ส่งผลงานเพลงต่อเลยกันแล้วกันเพราะว่าเหลืออีกสามสี่คิวอยู่นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่กลุ่มปิดนะครับผมไปอาจารย์ไปมาหลัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องสตรีม สตรีมก่อน ก่อนไลฟ์สด ก่อนขึ้นไลฟ์สดเนาะค่ะ มื้อนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่สิบหกค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามา อ่า รับชม ซื้อ ซื้อบัตร ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดกันยังค่ะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่สิบหก เสียงวิหคค่ะ ร้อยสามสิบสี่บาท เข้ามาในเพจเสียงวิหคเนาะค่ะ ทักแอดมินไปเนาะค่ะ เข้าเพจ เข้าเพจเสียงวิหคได้เลยค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แหน่เด้อ ไลฟ์มื้อนี้ไลฟ์สดทาง ทาง YouTube ค่ะ ยังค่ะ แต่ว่าดีขึ้นแล้ว รอเอาเฝือกออกค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทั้งเอ่อทั้งทางประเทศไทยแล้วก็ ต่างประเทศด้วยนะคะ เวลาตอนนี้ กะ ประมาณ ยังบ่ทันดึกเนาะพี่น้อง เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ ตอนนี้คือรับชมฟรีอยู่ ตอนนี้คือรับชมฟรีอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ สตรีมช่องอ้อนอัชรา อ้อนอัชราชาแนลนะคะ มาเป็นไลฟ์ที่สองหลังจากที่เอ่อเกิดเกิดอุบัติเหตุ กระดูกขาหักค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมช่องอ้อนอัชรานะคะ ประมาณช่วง ช่วงแรก กะสิ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ทุกคณะเนาะค่ะมื้อนี้ก็เอ่อแต่ละคณะก็มีการไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะค่ะเสียงวิหคก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งที่สิบ สิบหกแล้วเนาะค่ะก็มื้อนี้ก็ชวนกันหลายๆคณะแต่ว่าก็อย่าลืมกำลังใจของเสียงวิหคนำเด้อค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจพี่อ้อนอัจฉรานำ
สวดอีกจักบาทครับพี่น้องครับมาส่งให้สวดที่บทเพลงเดี๋ยวเฮานะครับ เอาช่วงนี้นะครับผมให้น้องที่สีฝากผลงานเพลงผลงานเพลงนะครับส่งท้ายปีแล้ว นะครับ
ตอนนี้กำลังชมฟรีอยู่ค่ะ ตอนนี้ชมฟรีอยู่ อีก อีก อีกนิดนึงกะ เข้าไปกลุ่มปิดแล้วพี่น้อง ฟ้าวซื้อเด้อ ไลฟ์สดกลุ่มปิด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
Good morning ค่ะ
ค่ะ Good morning ค่ะ ว่าไง สวัสดีค่ะ น้องพีนะคะ พระเอกพี
วันนี้เป็นพระเอกนะคะแม่ยกรอทุ่มเลยนะคะ
<laughs> อุ๊ย อายเลยค่ะ หน้าดูสิคะ สวยนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ นางงามประกวด ชนะบ้าง ก็ชนะ <laughs>
แต่ส่วนมากจะแพ้นะคะไม่ชนะ
น้องพีมีช่องไหม
ฝาก
ช่อง
เอ้ย
ช่องยูทูบ
ช่องมีอยู่ค่ะแต่ไม่ได้ค่อยเอาลงน้องพิรดาชาแนลนะคะ
อ่า พิรดาชาแนลนะคะ
เฟซบุ๊กชื่อพิรดานะคะ
ฝากติดตามช่องพิรดาชาแนลด้วยนะคะ เอฟ ซี อ่าช่องพี่อ้อนอัชรานะคะ พี่น้องอ่าเขามากะนี่นะคะ
ตามด้วยนะคะ
นะอ่าน้องๆความสามารถค่ะน้องพี่ความสามารถสูงมากความสามารถสามารถยืน
ไลฟ์สด
สามารถยืนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงจนถึงตีสี่
จริงไลฟ์สดรอบแล้วได้เป็นพระธิดานะคะรอบนี้เป็น
<laughs> คอยดูก่อน
องค์เออไม่พูดดีกว่า
อุบก่อน อุบก่อน เออ อุบก่อนนะคะคอยดูว่าเขาจะได้เป็นอะไร
เป็นบ้าเพราะว่า
<laughs>
แรงอะไรก็ได้รับบทแค่เป็นบ้านะคะไม่เป็นบ้าก็เป็นกะหรี่ หัวหน้าแค่ให้บทแค่นี้แหละค่ะเพราะตัวมาจะเป็นบ้าเพราะชีวิตจริงก็เป็นบ้า
ว่า มา มาอะไรคะวันนี้มาอะไร
มาโอนอัวค่ะ
<chuckles> บ้างใช่ไหมคะบ้างมาก <chuckles>
ว่างเลยนะคะเมื่อกี้นี้โอนเมื่อกี้นี่ก็หัวหลูไปเลยนะคะ
ฉ่ำมากนะคะ ชุดนี้ฉ่ำมาก สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณรสสุคนขอบคุณค่ะ คุณ
ว่าทำไมมาไฟหน้าแก้มแดงจัง
น้ำซ่า <chuckles> ขอบคุณพี่น้องทาง YouTube หลายๆ เขามาส่ำนี้ก็ดีใจเด้ทาง stream ทาง YouTube นี่ส่ำนี้ก็ดีใจอีหลี อืม
คิดเป็นก็เกิด
อืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้อนอัชราด้วยนะคะ
ไล่ตรงไหนนี่ YouTube เหรอคะ
โดนๆค่ะ YouTube ค่ะ stream YouTube stream ให้พี่น้องทั้งทั้งประเทศไทยทั้งต่างประเทศ
ทั่วโลกเลยใช่ไหมคะเพราะว่าแฟนคลับพี่ออนก็เยอะ
อ่าทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ค่ะพอ <laughs>
เอา อืม
พอไปพอมา <chuckles> เราเราจะไม่เรียกแฟนคลับเราจะเรียกว่า พี่น้องที่รักอันทุกคน
ผู้ติดตาม พี่น้องผู้ติดตาม
พี่น้อง
คนที่เมตตาเรา
พี่น้องที่ที่ที่รัก เออ <chuckles> จะเป็นครอบครัว
ขอบคุณทุกความเมตตานะคะถ้าไม่พี่ถ้าไม่มีพี่น้องพวกเราก็
ค่ะ
ไม่มีตังค์ตายค่ะ
<chuckles>
พวกเราอยู่ได้เพราะกำลังเชียร์และกำลังใจและของพี่น้องนะคะ
เออ ค่ะมันก็มาโอนวัวค่ะมันแต่งหน้าเสร็จ มันแต่งหน้าเสร็จมันก็มาโอนวัวพี่น้อง
เอาตั้งแต่นะห้านาทีเองวันนี้ดูตาจะเป็นสีชมพู
เออ แก้ว <chuckles> ขอบคุณค่ะไล่นี่ซื้อตั๋วไป
ไปก่อนนะคะที่ไหนดี
ตอนค่ะตอนนี้กำลังกำลังจะไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้ว ตอนนี้ตอนนี้กลุ่มเปิดอยู่พี่น้อง ตอนนี้กลุ่มเปิดอยู่อ่าทักทายเข้ามาได้นะคะ มื้อนี้พี่อ้อนก็แต่งหน้าอยู่ข้างเวทีก็อยากพาย่างซื้อแล้วค่ะพาย่างไปเบิ่งข้างเวทีแต่ว่า เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้า เอาไว้รอบหน้าถ้าติดตามช่องพี่อ้อนเดี๋ยวสิพาย่างเนาะค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าถ้าถ้าผู้ใดเข้าไปในกลุ่มปิดคืนนี้ก็พ้อแต่แนวแปลกๆอะพี่น้องถ้าเข้ามานี่บ่บ่บ่ผิดหวังดอกถ้าเข้ามาในไลฟ์สดกลุ่มปิดเสียงวิหค ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม
เรียนเชิญพี่น้องเด้อครับ บัตรหนึ่งร้อยสามสิบ
ทักทายเข้ามาได้ค่ะ
พี่น้องบัตรละหนึ่งสอง
ก่อนขึ้น ก่อนขึ้น ก่อนขึ้นไปร้องเพลงนะคะ
รวมห้อง กับช่วงไทยพี่น้องคุยกันก่อน
โดนๆไลฟ์สตรีม
ครับ
สตรีมทางยูทูบ <chuckles> ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้หัวหน้า หัวหน้าขึ้นอยู่ กลุ่มเปิดพี่น้อง อันนี้เปิดก็ ก็คอนเสิร์ต กลุ่มเปิดอยู่ บ่ได้เกี่ยวกับกลุ่มปิดเดะ สักหน่อยใกล้ใกล้ ใกล้เวลาแล้วล่ะ ซื้อแล้ว อุตส่าห์ท่าแล้ว ผู้ลางคนอุตส่าห์ท่าแล้ว <chuckles> นี่ก็แต่งหน้า แต่งหน้าอยู่ข้าง ข้างเวทีค่ะ แต่งหน้าเป็นห้อง เป็นห้องอยู่ข้างเวที นะคะพี่น้อง ทักทายเข้ามาได้ค่ะ ทักทาย พูดคุยเข้ามาได้ สวัสดีค่ะ คุณชาญวุฒิ พรหมวงศ์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ โดนโดน โดนโดนไลฟ์สดอยู่วง <chuckles> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจุฑามาศ คุณสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ จะรีบหายเร็วๆ สิฟ้าวหายเร็วๆ <chuckles> ให้มันแบบกระดูกติดพู้นล่ะ ให้มันกระดูกติดแบบ ให้ชิด ก็ ก็อยากให้มันดีเลยอะค่ะ เพราะว่าด้วยความเป็นหมอลำเนาะพี่น้อง ความเป็นหมอลำก็แบบว่า ลางเทื่อก็สิใส่รองเท้า ช่วงแรกก็สิบ่ทันได้ใส่รองเท้าดอก แล้วก็ทันได้ ทันได้ใส่ บ่แม่นบ่ใส่รองเท้าเดะ ช่วงแรกก็บ่ทันได้ใส่รองเท้าส้นสูงดอกซั้นเดะ เห็นชัดบ่คะพี่น้อง สัญญาณดีไหม เพราะว่าเซียนใช้เน็ตพี่อ้อนเดะนี่ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อ มื้อนี้ มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปไปช่องพ่อพญา Channel ฝากช่องพ่อพญา Channel ด้วยนะคะ พี่อ้อนเลาก็เริ่ม เริ่มเฮ็ดมื้อนี้ล่ะ หาต้นชนปลาย หาต้นชน ชนปลายว่าสิเฮ็ดช่องจั่งใด สิพากันแบบว่าแบบจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยชัด เป็นเน็ตอยู่ในห้องค่ะ บ่ บ่ บ่ค่อยชัดแม่นบ่ ขอบคุณพี่น้องค่ะ เข้ามาส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว เตรียมตัว เตรียมตัว อ่า เตรียมตัวขึ้นไลฟ์สดกลุ่มปิดของเสียงวิหค คุณจุฑามาศ คุณจุฑามาศอยู่ไสค่ะ ตอนนี้อยู่ อยู่บ้านเราบ่ หรือว่าอยู่อีสาน หรืออยู่กรุงเทพ หรือจั่งใดค่ะ รับชม รับชมเสียงวิหคอยู่ทางไลฟ์สดเนาะค่ะ พี่น้องอยู่ทางใดทักทายมาเด้อ ทักทายมาพูดคุยกัน
ครับผมทักทายให้กำลังใจทีมนะครับพี่น้องครับช่วงนี้พี่น้อง
อ๋ออยู่ลำปางเนาะค่ะ เป็นจั่งใดลำปาง ทางพู้น อั่น อิหยังเกาะ
จะได้ติดต่อมา
โควอกโควิดคือกันกับทางอีสานบ่ค่ะ
เอ้ย ก็รู้อยู่มันสองทุ่มแล้วก็ได้เอาช่วงนี้นะครับพี่น้องผู้ใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ลงที่ปักหมุดได้เลยครับผมทักไป
เป็นคือกันหมดบ้านหมดเมืองเนาะพี่น้อง
บัตรเพียงหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทชมได้สองวันสองคืนตั้งแต่อีกสิบนาทีต่อไปนี้พี่น้องสิได้มวนได้ซื่นกับทีมงานหมอลำเสียงอีหก
โควิด เป็นคือกันแม่นบ่ค่ะ
นางเอกก็ใหม่โชว์บ่ซ้ำกันแต่ที่มาเล่นคือกันตอนนี้เด้
เป็นคน เป็นคนอีสานไปอยู่พู้นหรือว่าหรือว่าเป็นคนลำปางเลยคะ
มีเอาเก่าๆออกมาให้เบิ่งนะครับใหม่ๆพี่น้องสิได้เบิ่งในกลุ่มที่สิบหกนะครับผมจากค่ายไม่ลืมกันจะมาเบิ่งต่อก่อนห้องเป็นบ้านะครับ
ค่ะ ก็ดีใจเดะค่ะพี่น้องการแบบว่า
ในห้องเปิดราคาสี่สิบสองนะครับพี่น้องที่บ่มาเบิ่งก็ได้ผู้ชายจังยิ่งผู้หญิงจังงาม
อั่น พูดคุยกับ อ่าพี่ ๆ น้องน้อง พี่พี่สิบ่ใช้คำว่า คำว่าแฟนคลับมันไกล
รับรองว่าพี่น้องได้หัวแน่นอนเบิ่งจากปากนางเอกพี่น้องคงสิ
เราต้องใช้คำว่า พี่น้องอันเป็นที่รัก
อดหัวมาได้นะครับผม
ของพี่อ้อน <chuckles>
นี่จัดที่ไหนนางเอก
อยู่ เราอยู่ทุกหม้องทุกมุม
แต่เก่านางเอกเด้
ทางอ่า YouTube นี่สิเห็นกันทุกหม้องทุกมุมจะกว้าง พี่อ้อนเพิ่งรู้เดะนี่ว่า
ไปพี่น้องครับขอบคุณทุกคนพี่น้องผู้ใดเข้าไปแล้วครับกดจับจองห้องในราคา
มันกว้างกว่าอ่า ทางทาง ทาง ทางเฟซบุ๊ก ทางเฟซบุ๊กจะอยู่ในถามว่ากว้างไหมก็กว้าง
ครับวันนี้โชว์อลังการให้พี่น้องได้เบิ่งเลยวันที่สิบหกจะได้ไม่ลืมกันขอบคุณมากครับ
แต่ว่ามัน มันจะแคบกว่าเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดติดตามช่องช่องยูทูบ เนาะค่ะ ช่วงนี้กำลังสิไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้ว ช่วงแรกเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สามารถ อ๋อ ค่ะ ถ้า ถ้าเกิดว่าโควิดแล้วก็จั่งมาเบิ่งหน้าเวทีเนาะค่ะ <chuckles> ไลฟ์สดกลุ่มปิดแล้ว มาทักทายส่ำนี้ค่ะ ฝากช่องนำแหน่
ในในกลุ่มสไลด์ลงไปเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ที่เราครับ